อืมตายเลยเอาหน่ะมา ตักออกให้ข่อยนี่นั่นนั่นนั่น โอ้ยปลานิล สิได้ตักออกอยู่ปลานิลนี่
ปลานิลดินี่
อืมไอ้ปลานิลปลาป้อมเห็นบ่ตูมันพุ่น แต่ปลาป้อมพูน
ฮะ อืม
เบิ่งมันขึ้นเบิ่งเบิ่งมันขึ้นปลาป้อมพูน
อืม ตาย โอ้นี่บ่นี่บ่อ๋อ
อืมปลาป้อม
มันเป็นตัวเรื่องเหลืองมันขาวเนาะ
อืมเบิ่งเบิ่งอะไร พุ่น
ปลานิลบาทนี่อ๋อ
พุ่นปลาป้อมพุ่น
อย่า ป้อมนั่นนี่บ่นี่บ่
เออพุ่นมีแต่ป้อม้พุ่น
โอ ยอย่าหุ่นหุ่นหุ่น
พุ่น
อืม
งามบ่
เนาะ
พุ่น ปลาป้อมตัวละสิบห้าบาทเด่น
จะเอามาลงนี่
อืม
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 หุ่นหุ่นหุ่นกำลังขึ้นมาสวบเนี่ย
กิน อืม แล้วเบิ่งปลาดุกบาทนี่
โอ้
พุ่นปลาป้อมสีเหลืองๆพุ่น
น่ะ มันนี่นี่นี่ขึ้นพุ่นพุ่นเนี่ย
อืม
ซ้ำนี่ตัวเขาเอามาขายดอยเขามาขายเห็ดป่าอีหยังก็ปลาย้อนปลาแยง
งามบ่ อืม
อืม จะรู้เสือใส่แบบ
นี่ดิปลาดุกเจ้าเบิ่งสิ
เอาไว้จังสามมันเลิกอยู่ทาง
เส
มันเจ้านั่นล่ะ
บ่แล้วมาเบิ่งเอาในเหมียงมันสิมันสิเลิก ผักกะแยงกูก็มาปลูกให้วันปลูก
มันเลิกซ้ำไหนเจ้าขุดไปนี่กันนี่
นี่เพียงตุ่มมองเพียง
เอามันคืออยู่เดี๋ยวห้าขนาด
อืม เอาบอกเอาเอา
ว้า มาโคตรแท้ ตาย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  เออเพราะว่ามันปลูกเขาซื่อๆหมู่บ้านนี่ข่อยเบิ่งอยู่ เออ เออเดี๋ยวฮะ เพราะว่ามันเป็นป่าเลยเพราะว่ามันคือไม่ใช่โฮมแล้วปลูกเขาซื่อๆบ่ปลูกไปเฮ็ดหยังทำนี่ข่อยได้ว่าจังซี่
มันมีซ้ำนี่มันบ่บกก็เกลือ
อือ
อืม
ไม่ได้ถูกเลยดิ
นั่นแหละก็เอาเป้งน้ำใส่อยู่
อืมมันได้มันได้อยู่อันดีที่ทำนี่เนาะ
อืมเมื่อนี้ก็สิเป้งน้ำใส่อยู่ว่าให้มันเดือดบก
เองให้มันโดดเหมือนกัน
อืม
พอกระโหดมาอยู่คอยบาข่อยมันกับบ่เป็นอย่างเนาะเขาบ่มีแนวให้มันกินเนาะ
อืม
เขาก็ซื่อๆอยู่หมู่บ้านนี่
เห็นบ่บาดนี่
ป้าดเป็นตำก็บ่ตาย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 โอ้
ฮะ แม่นเบิดเลยบ่
ขันห้อนก็แตกเขาพุ่น
อืม
โอ้ หาว่าโคตรเถอะ เพิ่นละว่าปลูกไปเดินอีหยังเขา
<laughs>
ร้านค้าเพิ่นปลูกเขาไปยังทำนี่ก็ว่าจังซี่หมู่บ้านนี่ เขาก็โหดมาอยู่นะเขาก็บ่ให้เบิ่ง
อ๋อ เอาเฮ็ดอันนั้นเนาะ
มันบ่ได้น้ำตื้นซ้ำ